รถไม่ติดครับ นี่ได้ช่างมาช่วย
ขอความช่วยเหลือหน่อยไพภูมิ
สายยังใหญ่
เมื่อเช้านี่เปิดเครื่องเสียงเลยเอานี่พิชชิ่งนี่มา ติด นี่ไฟมันลงมาที่รถ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อ ไฟไม่ถึงนะ
ฮะ
โอ้ถึงมือช่างจนได้ <laughs> มัน
ช่างก็เก่งแท้
สายอ่อน
นะ
ไม่มีกำลัง
สายมันอ่อน
สายน้อย
สายนี่
อ๋อ สายมันเล็กเนาะ
อ๋อสายมันเล็กว่ะ
สายไฟมันน้อยนี่สายขยับ
อืม
ไฟมันไม่แรง
อ๋อ โอ้ลองถึงมือช่างจนได้เนาะ
จากค่อนข้างจาก
โอ้ยช่างเราก็เอามือลูบหัวแบบนี้รถไฟ
เออ
ได้
ช่างก็พูดถูกนะครับ
เออ
เอาน้ำจักบาทครับเนี่ย
300ครับ
อ๋อเอาไปโอนให้แกนะ
เท่าไหร่นะ
เอาขอหมายเลขบัญชีหนะครับ
ไป
โอนเลยค่ะ
แล้วหมอเนี่ยมันเสียไหม
พร้อมเพย์ก็ได้ครับ
หมอเนี่ยมันเสียไหมหมอเนี่ย
ประมาณไปสัก2 ชั่วโมง
มอนี่เสียไหม แต่ว่าขับไปเลยได้ไล่อยู่ใช่ไหม
ครับไปเลยก็ได้ครับ
ขับไปเลยได้
มันเกิดจากสาเหตุเลยสาย
แบตหมด
อ๋อ
รถมันหมด
ไม่เกี่ยวกับไฟลงดินด้วย
ไม่เกี่ยวหรอกครับ
แสดงว่าเป็นที่แบบ
แบตมันหมด
เบอร์จ้ะ
087
คือเดี๋ยว
นี่ครับ
087
มาปกติแล้วนะครับ
95
95
85
85
755
755กี่บาทคะ
300ครับ
300
ขอบคุณมากครับช่าง
เล็กนี่นะ